สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันกับดิฉันอัญชันทรงพุทธคุณผู้ชมคะวันที่ 13 พฤษภาคมนี้ไต้หวันพบผู้ติดเชื้อในประเทศ 13 รายจากต่างประเทศ 12 รายการระบาดรุนแรงขึ้นทำให้ผู้คนตื่นตระหนก นายเฉินสือจงรัฐมนตรีสาธารณสุขไต้หวันเผยว่าลำดับพันธุกรรมของเชื้อโควิดคลัสเตอร์หลูโจวนครนิวไทเปร้านเกมเมืองอีหลานและโรงแรมโนโวเทลเป็นสายพันธุ์เดียวกันน่าจะเป็นการแพร่เชื้อต่อกันหลายทอด วันที่ 13 พฤษภาคมนี้ไต้หวันพบผู้ติดเชื้ออีก 25รายมาจากต่างประเทศ 12 ราย
25 例的案例哈，12例是境外，13例是本土。
โดยมาจากฟิลิปปินส์ อินเดียและยูกันดา
大家记得会去
อีก 13 รายเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ
啊。是，
ในจำนวนนี้ 9 รายเป็นคลัสเตอร์อดีตประธานสโมสรไลออนสาขาหลูโจวอีก
针对前面这个华航空。
3 รายเป็นคลัสเตอร์ร้านชาที่ว่านหวาส่วนอีก 1 รายกำลังรอการตรวจสอบ ในช่วง 3 วันที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศเพิ่มถึง 36 รายโดยไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อในเขตหลูโจวพบว่าไปที่เขตว่านหวาในกรุงไทเปและเมืองจีหลงด้านนายเฉินสือจงผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันยืนยันว่าจากลำดับพันธุกรรมของเชื้อโควิดพบว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันหรืออาจกล่าวได้ว่ามาจากต้นตอเดียวกัน
这一群的基因定序又跟宜兰还有这个芦洲，他们的定序是完全相同。
นายเฉินสือจงเผยว่าแม้ขณะนี้สถานการณ์จะรุนแรงแต่หลังพบผู้ติดเชื้อในเขตหลูโจวกับว่านหวาน่าจะเป็นการแพร่เชื้อต่อกันเป็นทอดๆแต่เชื้อไวรัสแพร่กระจายอย่างไรและเป็นการแพร่จากคนสู่คนดังที่คาดการหรือไม่ต้องรอการตรวจสอบเนื่องจากพบร่องรอยของแหล่งที่มาเชื้อโควิดแล้วทำให้อาจจะไม่ต้องยกระดับการป้องกันขึ้นสู่ระดับ 3 จากการที่โรงพยาบาลทุกแห่งเพิ่มการตรวจหาเชื้อในผู้ป่วยทำให้พบผู้ติดเชื้อยืนยันเพิ่มขึ้น แพทย์แผนกโรคติดเชื้อแสดงความเห็นว่าไต้หวันเข้าสู่ระยะการระบาดในชุมชนระลอกที่ 3 แล้วและที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการอาจกลายเป็นช่องโหว่ของการป้องกันโรคขอให้ประชาชนเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ สถานการณ์โควิดในประเทศรุนแรงขึ้นทำให้โรงพยาบาลต่างๆเพิ่มความระมัดระวังผู้ป่วยที่มีไข้ท้องเสียและอาการในระบบทางเดินหายใจต้องรับการตรวจหาเชื้อโควิดในคูหาที่จัดตั้งไว้นอกอาคารของโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมพบผู้ติดเชื้อ 16 รายซึ่งเป็นสายพันธุ์เดียวกันแพทย์ชี้ว่าไต้หวันเข้าสู่ระยะการระบาดในชุมชนระลอกที่ 3 แล้ว
社区感染到第三波以后呢，基本上就收不回来了。
แพทย์ชี้ว่าการระบาดระลอกนี้ยังไม่ถึงจุดสูงสุดที่น่ากังวลคือผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการและไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อจะแพร่เชื้อให้แก่ผู้อื่นดังนั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทุกคนต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดสวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือและควรไปฉีดวัคซีนรวมถึงไม่ไปสถานที่ที่มีผู้คนแออัด สถานการณ์โควิดในไต้หวันรุนแรงขึ้นอีกระลอก ไทเปงดจัดกิจกรรมทุกประเภทไปจนถึงวันที่ 8 มิถุนายนนี้ ทั่วไต้หวันเพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันโควิด ร้านสะดวกซื้อ 4 รายใหญ่ งดให้ลูกค้าใช้ห้องน้ำ ร้านฟาสต์ฟู้ดและห้างขายส่งขนาดใหญ่ ทยอยประกาศให้ลูกค้าต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตน พนักงานร้านฟาสต์ฟู้ดกำลังช่วยลูกค้าลงทะเบียนยืนยันตัวตน เนื่องจากไต้หวันเกิดการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ ร้านฟาสต์ฟู้ดที่เน้นการบริการที่รวดเร็ว ต้องให้ลูกค้าลงทะเบียนชื่อและเบอร์โทรศัพท์ก่อนเข้าร้าน แฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ด 5 รายใหญ่ ได้แก่ แมคโดนัลด์ KFC Burger King Mos Burger และ TKK ล้วนประกาศใช้มาตรการดังกล่าวนอกจากนี้ฟู้ดคอร์ทในห้างคาฟูและฟาร์อีสเทิร์นก็ให้ลูกค้าลงทะเบียนยืนยันตัวตนเช่นกัน ร้านสะดวกซื้อ 4 รายได้แก่ 7-Eleven Family Mart OK และ High Life ต่างทยอยประกาศงดให้บริการห้องน้ำ บางสาขาปิดมุมนั่งพักในร้าน และงดกิจกรรมให้ลูกค้าลองชิมอาหาร จากการที่มีผู้ติดเชื้อบางรายเคยร่วมกิจกรรมทางศาสนาทำให้นายเคอเหวินเจอผู้ว่าการไทเป สั่งงดจัดกิจกรรมทางศาสนาและกิจกรรมอื่นๆ ไปจนถึงวันที่ 8 มิถุนายนนี้ อีกทั้งงดให้เช่าสถานที่จัดกิจกรรม ปิดศูนย์บริการผู้สูงอายุ เพิ่มจำนวนแท็กซี่และรถบัสสำหรับผู้สัมผัสและกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อโควิดด้วย นครนิวไทเปสั่งปิดสถานประกอบการ 8 ประเภท ซึ่งประกอบด้วยสถานบันเทิง ร้านคาราโอเกะ ผับและบาร์เป็นต้น นอกจากนี้หอสมุดและศูนย์ออกกำลังกายก็ถูกสั่งปิดบริการชั่วคราวด้วย พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ